วันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับเกจิชื่อดังนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับ วันนี้ก็มีสายนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับแล้วก็วัตถุมงคลนะครับเกจิชื่อดังนะครับ หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ มาแบ่งปันกันนะครับ เรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับ วันนี้มีนะครับปิดตาพารวยครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ รุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นนี้ครับออกวัดนาอุ่นนะครับอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับ ปี 65นะครับ รุ่นนี้ครับเป็นพระย้อนยุคนะครับเป็นพระปิดตาย้อนยุคนะพี่นะของหลวงพ่อรวยท่านนะครับ เนื้อสีดำใบลานนะครับ ปิดตาพารวยนะพี่นะหลวงพ่อรวยครับ แบ่งให้นะครับองค์ละ 150 บาทนะครับ สวยเลยนะครับ ปิดตาก็โดดเด่นทางด้านนะครับ โชคลาภนะพี่นะ ทางด้านครับเมตตามหานิยมนะครับ ปิดตาพารวยหลวงพ่อรวยครับ รุ่นพารวยนะครับ รุ่นนี้นะครับ 150 บาทเท่านั้นนะครับ เนื้อสีดำใบลานนะครับ ผมจะมีเนื้อสีดำนะครับแล้วก็จะมีเนื้อสีขาวนะครับ แบ่งให้ครับองค์ละ 150นะพี่นะ เนื้อสีขาวเดี๋ยวผมส่องให้ชมนะครับ เนื้อสีขาวนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อสีขาวสวยเลยนะพี่นะ องค์นี้มีนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ มีเกศาด้วยนะครับ ผงเกศาเก่าของหลวงพ่อรวยท่านนะครับ องค์นี้ครับสีขาว นะครับองค์ละ 150 บาทเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมครบนะพี่นะ ปิดตาพารวยครับของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ รายการต่อมานะครับ มาที่รายการนะครับ สิงห์นะครับสิงห์กระดูกช้างแกะนะครับของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับ สิงห์รุ่นนี้ครับเป็นของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับ ออกในช่วงวาระปี 2559 นะครับ รุ่นนี้ครับ หลวงพ่อท่านเมตตาจารย์อักขระให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ครับเป็นสิงห์มหาอำนาจนะครับ สิงห์มหาอำนาจนะพี่นะกระดูกช้างนะครับ มาพร้อมจีวรเกศาด้วยนะครับ สวยเลยนะครับ หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับ เกจิชื่อดังจังหวัดพิจิตรนะครับ มหาอำนาจลาภผลคูณทวีดีนักแลนะครับ แบ่งให้นะครับตัวละ 200 บาทนะครับ ตัวละ 200 บาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมานะครับ มาที่รายการพระปิดตานะครับ หลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับ รุ่นนี้ครับ ออกในช่วงวาระปี 36 ครับ ทรงเสด็จนะครับ พระราชดำเนินตัดลูกนิมิตนะครับ วัดบ้านไร่ครับ รุ่นนี้ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงน้ำมันเก่าครับพระปิดตานะพี่นะเนื้อผงน้ำมันเก่าฝังตะกรุดแบบนี้เลยนะครับ ผงสวยฟูเลยนะครับ องค์นี้นะพี่นะ พระปิดตาเนื้อผงน้ำมันนะครับ องค์เล็กกระทัดรัดนะพี่นะ เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ชมนะครับ ด้านหลังครับเป็นหลังอักขระยันต์ครับพี่นะแบบนี้ครับ วัดบ้านไร่นะครับ วัดบ้านไร่ครับ ปิดตาของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นนี้ทันหลวงพ่อคูณเสกนะครับ แบ่งให้นะครับ องค์ละนะครับ องค์ละ 200 บาทเท่านั้นนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ พี่นะ ปิดตาหลวงพ่อคูณนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมนะครับหลวงพ่อคูณไปแล้วนะครับมาที่รายการของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ากันบ้างครับรายการนี้ครับเป็นปิดตานะครับรุ่นมหาลาภนะครับปิดตาย้อนยุคปี35ครับรุ่นนี้ครับออกตรงโดยวัดท่านเลยนะครับปิดตาย้อนยุคปี35ครับรุ่นนี้ครับเป็นเนื้อว่านเก่านะพี่นะเนื้อมวลสารเก่านะครับ รุ่นนี้ครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับหลวงปู่ณวัดหนองบัวแล้วก็เกจิชื่อดังนะครับหลายคณาจารย์ร่วมเสกนะครับ ปิดตารุ่นนี้หายากเลยนะครับพี่นะปี35นะครับองค์นี้นี่แบ่งให้200บาทเหมือนกันนะครับ องค์ละ200บาทจัดส่งฟรีนะครับพี่นะปิดตานะครับปี35หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับพระดีปีลึกน่าสะสมเลยนะครับองค์นี้นะครับพี่นะ รายการต่อมานะครับปิดตาไปแล้วนะครับมาที่ครับ พระนะครับทรงนะพี่นะเป็นทรงแบบนี้ครับทรงคล้ายๆประพันธ์มณฑลนะครับรุ่นนี้เป็นของหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับรุ่นปลอดภัยนะครับปี2547นะพี่นะ หลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับเกจินะฮะเป็นพระพุทธศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพระพุทธศักดิ์สิทธิ์นะครับเมืองนครสวรรค์แบบนี้นะครับหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับ ด้านหลังครับด้านหลังเป็นหลังอักขระยันต์นะพี่นะพุทธอุดแบบนี้ครับมวลโลกนะครับสวยเลยนะครับเป็นเหรียญหล่อครับเหรียญหล่อครับสวยเลยนะพี่นะรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อศรีสวรรค์นี่ก็แบ่งให้200นะครับแบ่งให้200บาทเท่านั้นนะครับรุ่นนี้ครับสวยเลยนะพี่นะหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับเกจินะครับพี่นะพระพุทธศักดิ์สิทธิ์นะครับเมืองนครสวรรค์แล้วก็เกจินะครับร่วมเสกหลายคณาจารย์ครับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้เกจิร่วมเสกหลายคณาจารย์เลยนะครับหลวงพ่อจ้อยครับพี่หลวงพ่อจ้อยครับท่านมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับรุ่นนี้นะพี่นะหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรแบบนี้นะครับสวยเลยนะครับ รายการต่อมาของหลวงพ่อวันครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนะครับรุ่นแจกทานนะครับปี 2558นะครับรุ่นนี้ครับเป็นรูปหล่อแจกทานหลวงพ่อวันวัดคลองคูนะครับเนื้อทองแดงลมดำนะครับพี่นะ เนื้อทองแดงลมดำรันเลขกำกับชัดเจนนะครับรุ่นนี้ครับเป็นก้นตันนะพี่นะรันเลขกำกับชัดเจนด้วยครับสวยเลยนะพี่นะหลวงพ่อวันวัดคลองคูรุ่นสร้างบารมีครับรุ่นนี้ออกพร้อมกันกับเหรียญหันข้างเหรียญต่างๆนะครับสวยเลยนะครับแบ่งให้ครับองค์ละ200บาทนะครับองค์ละ200เท่านั้นนะครับพี่นะรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อวันวัดคลองคูนะครับรุ่นนี้ครับทันหลวงพ่อท่านปลุกเสกนะพี่นะทุกวัตถุมงคลทุกรายการของหลวงพ่อวันครับที่ผมนำมาแบ่งปันนะครับทันหลวงพ่อวันท่านปลุกเสกนะพี่นะทุกรายการเลยนะครับ ต่อมานะครับมาที่รายการนะครับ พระกิ่งนะครับมงคลบารมีนะครับ87ปีหลวงปู่สิงห์นะครับวัดศรีหะลำดวนแบบนี้นะครับเกจิจังหวัดสุรินทร์นะพี่นะเกจิจังหวัดสุรินทร์นะครับหลวงปู่สิงห์นะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับอุดผงเก่านะครับเป็นรูปหล่อนิยมเลยนะครับองค์นี้นะพี่นะครั้งที่แล้วผมได้เนื้อชนวนมานะครับครั้งนี้ได้เป็นเนื้อทองเหลืองมานะพี่นะหลวงปู่สิงห์นะครับวัดนะครับศรีหะลำดวนนี่แบ่งให้250ครับ องค์นี้เอาไป250บาทเท่านั้นนะครับเนื้อทองเหลืองนะพี่นะ องค์นี้ครับรันเลขกำกับชัดเจนองค์นี้ครับเลข1389นะครับ1389ครับ พระกิ่งนะพี่นะตอกโค้ดชัดเจนครับรุ่นนี้ทันหลวงปู่ท่านเสกนะพี่นะ รายการต่อมานะครับมาที่รูปหล่อประสบการณ์นะครับวันนี้ก็ได้นะครับรูปหล่อประสบการณ์ของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณเข้ามาด้วยนะครับเป็นรูปหล่อที่ออกในนามนะครับโรงเรียนวัดวังว่านะครับรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ออกปี55ครับเป็นรูปหล่อจับเข่าเนื้อตะกั่วประสบการณ์ครับรุ่นนี้ครับถือว่ามีประสบการณ์มากมายเลยนะครับประสบการณ์ทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยครับพี่อุบัติเหตุต่างๆครับดีนักแลนะครับรูปหล่อรุ่นนี้เป็นรูปหล่อนิยมเลยนะครับเป็นรูปหล่อนิยมเลยครับอุดผงเก่าอุดจีวรของหลวงพ่อหวั่นท่านครับเป็นแบบหลวงพ่อท่านนั่งจับเข่านะพี่นะ แบ่งให้ครับองค์ละ500นะครับองค์นี้ครับเนื้อตะกั่วครับหล่อหนาๆเลยนะพี่นะองค์ละ500บาทเท่านั้นนะครับรูปหล่อสุดยอดประสบการณ์นะครับมีลงอยู่ในหนังสืออภินิหารประสบการณ์ของหลวงพ่อหวั่นท่านด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับพี่นะสวยเลยนะครับหลวงพ่อหวั่นจับเข่านะครับ ต่อมานะครับมาที่หลวงปู่หกนะครับ ผมมีเหรียญนะครับเมตตาหลวงปู่หกนะพี่นะรุ่นนี้ครับเมตตาปี58หลวงปู่หกนะครับรุ่นนี้ครับเกจิชื่อดังวัดนาเขื่อนนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับมาพร้อมสายสิญจน์วาระพิธีปลุกเสกเดิมๆด้วยนะครับมาพร้อมซองเดิมนะครับหลวงปู่หกเมตตาแบบนี้เลยนะครับสวยเลยครับแกะบล็อกคมนะครับใบหน้าแกะได้เหมือนเป๊ะเลยนะครับหลวงปู่หกเมตตาครับด้านหลังอักขระยันต์องค์นี้เลข1677นะครับเลขสวยนะพี่นะ1677ครับหลวงปู่หกนะครับวัดนาเขื่อนนี้แบ่งให้250บาทนะครับแบ่งให้องค์ละ250บาทเท่านั้นนะครับราคาแบ่งปันให้เลยนะครับทุกรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีการันตีแท้ให้ทุกรายการปิดนะครับ หลวงปู่หกนะพี่นะ หลวงปู่หกไปแล้วนะครับมาที่รายการนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนะครับรายการแรกเลยครับมาที่เมตตานะพี่นะของเหรียญหลวงพ่อหวั่นนะครับรุ่นเมตตานะครับองค์นี้ครับเป็นเนื้อสัตตะนะครับเหรียญเมตตาหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนะครับเนื้อสัตตะโลหะนะพี่นะแบบไม่ตัดปีกแบบตัดปีกแบบนี้นะครับแบบตัดปีกนะพี่นะเลข871นะครับ871ครับเหรียญรุ่นนี้ครับเมตตามหาบารมีปี58หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับแบ่งให้200แล้วกันนะครับเฉลี่ยไปเลยนะครับเหรียญละ200นะครับ ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญนะครับเจ้าสัวมหาลาภนะครับเนื้อนะครับหล่อทองเหลืองแบบนี้ครับ หล่อทองเหลืองนะครับทองเหลืองพระประธานนะครับเป็นเหรียญหล่อครับเหรียญรุ่นนี้ครับออกวัดก็องค์ละ200แล้วนะครับรุ่นนี้ออกวัดก็องค์ละ200แล้วนะพี่นะองค์นี้เลขสวยครับเลข51เหลือองค์สุดท้ายนะครับเอาไป200บาทละกันนะครับเฉลี่ยไปเลยครับองค์สุดท้ายแล้วนะพี่นะองค์นี้เอาไป200บาทนะพี่นะสวยเลยนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อครับ เหรียญหล่อนะพี่นะ รุ่นนะครับเจ้าสัวมหาลาภนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับ เหรียญหล่อไปแล้วนะครับมาที่ล็อกเก็ตกันบ้างครับล็อกเก็ตนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเนื้อแจกศูนย์จองนะครับเนื้อแจกศูนย์จองครับรุ่นนี้จะไม่มีจัดจำหน่ายนะครับเป็นเนื้อที่แจกสำหรับกรรมการผู้ช่วยงานนะครับหรือว่าศูนย์จองครับสร้างทั้งหมด300องค์นะครับสร้างน้อยมากครับสร้าง300องค์ครับองค์นี้นะครับรันเลข80ครับเป็นแผ่นเงินนะพี่นะด้านหลังเป็นหลังหนุมานนะครับเจ้าสัวมหาลาภนะครับองค์นี้ครับผมไปถามราคาเข้าล่าสุดนี้ต้องมี300บวกแล้วพี่องค์นี้นะครับผมขอ300แล้วกันนะพี่นะเพราะว่าถ้าหาเข้าอีกรอบนึงก็ไม่ได้แล้วนะครับองค์นี้ขอ300บาทนะพี่นะเป็นล็อกเก็ตแจกศูนย์นะครับณตอนนี้ครับรุ่นนี้ก็ราคาขยับขึ้นนะพี่นะล็อกเก็ตแจกศูนย์หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับเพราะว่าไม่มีจัดจำหน่ายนะพี่นะ องค์นี้เลข80สวยเลยนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการต่อมามาที่รายการนะครับเหรียญนะครับมาที่รายการเหรียญเม็ดแตงนะครับพ่อขุนผาเมืองนะครับเกจิเป็นรุ่นนี้เกจิชื่อดังหลายคณาจารย์ร่วมเสกครับรุ่นนี้ออกในนามนะครับตำรวจภูธรนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะพี่นะรุ่นนี้ครับรุ่นนี้ออกปี62นะครับออกปี62ครับรุ่นนี้นะพี่นะ เหรียญนะครับด้านหน้าเป็นนะครับพระพุทธมหาธรรมราชาแบบนี้นะครับพลิกมานะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพ่อขุนผาเมืองครับเนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้าแบ่งให้150บาทนะพี่นะ แบ่งให้เหรียญละ150บาทเท่านั้นนะครับเหรียญพ่อขุนผาเมืองเม็ดแตงแบบนี้ครับสวยเลยนะครับตำรวจภูธรนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้นะครับผู้จัดสร้างแบบนี้นะครับพ่อขุนผาเมืองนะครับ รายการต่อมานะครับมาที่นะครับ มาที่รูปหล่อนะครับรูปหล่อที่ลึกในงานหล่อระฆังครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณปี55นะครับเป็นชุดคู่แบบนี้ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสำริดนะพี่นะแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนะครับหลวงพ่อหวั่นนะครับ ด้านหลังเป็นหลังหลวงปู่จันทร์นะครับ เจ้าวาดนะครับองค์ก่อนหลวงพ่อหวั่นนะครับอาจารย์ของหลวงพ่อหวั่นนะครับด้านหลังเป็นหลังหลวงพ่อจันทร์วัดคลองคูณรุ่นนี้ครับรุ่นนี้สวยเลยครับพี่นะเป็นเนื้ออัปปาก้าครับได้รับวัตถุมงคลทั้งหมดนะครับ2องค์นะครับก็จะมีเหรียญแบบนี้ครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อหวั่นหลังหลวงปู่จันทร์นะครับแล้วก็เป็นรูปหล่อเนื้อสำริดครับเนื้อสำริดนะพี่นะปี55นะครับเนื้อสำริดปี55ครับ2ชุดแบบนี้ครับแบ่งให้450บาทเท่านั้นนะครับ แบ่งให้450บาทเท่านั้นนะครับปี2555นะพี่นะหลวงพ่อเงินครับเฉพาะนะครับพิมพ์หลวงพ่อเงินเนี่ยถ้าผมแยกก็ต้องมี400-500แล้วครับแล้วก็เหรียญเนี้ยครับเหรียญเนี้ยถ้าผมแยกก็ต้องมีนะครับ150 200แล้วนะพี่นะรายการต่อมาเลยนะครับมาที่นะครับรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อกวยครับหลังตะวันปี62นะพี่นะณตอนนี้ครับผมเหลือ1บานสุดท้ายแล้วนะครับรูปถ่ายรุ่นนี้ครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับหลังตะวันปี62รุ่นศรัทธาบารมีนะครับรุ่นนี้แท้ดูง่ายนะครับลายน้ำเดียวกับปี58นะครับบริเวณนะครับ ลำคอหลวงพ่อท่านนะครับเม็ดสีชัดเจนเหนือศีรษะหลวงพ่อท่านนะครับเม็ดสีชัดเจนนะพี่นะลายน้ำสวยคมชัดนะครับด้านหลังเป็นหลังยันนะครับณชาลีติดวงแก้วพระศิวลีครับ รุ่นนี้นะครับแบ่งให้นะครับ แบ่งให้บานละ300 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยหลังตะวันนะครับ ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการรูปถ่ายนั่งกระดานนะครับเหลือ2บานสุดท้ายแล้วนะพี่นะ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนั่งกระดานบานนี้นะครับด้านหลังเป็นหลังยันนชาลิติเหมือนกันนะครับพี่นะแบ่งให้นะครับบานละ300 บาทนะครับแบ่งให้บานละ300เท่านั้นนะครับ หลังเตานั่งกระดานกับหลังตะวันปี62นะพี่นะ แล้วก็ต่อมายันคู่ครับปี67ก็มีนะครับรุ่นล่าสุดเลยนะครับที่ออกตรงโดยวัดท่านนะครับยันคู่ปี67นะครับด้านหลังเป็นหลังยันไตรสรณคมนะครับบานนี้ครับแบ่งให้บานละ200นะครับบานละ200 บาทเท่านั้นนะครับปี2567รุ่นศิษย์มีหลักนะครับ67ไปแล้วนะครับปี66ก็มีนะครับผมมีครึ่งองค์นะพี่นะ ครึ่งองค์นะครับปี66นะครับรุ่นนี้ครับรุ่นนะครับศิษย์กตัญญูหลังแผ่นยันหนุมานเชิญธงครับบานนี้แบ่งให้นะครับบานละ300 บาทนะครับบานละ300 บาทเท่านั้นนะครับรูปครึ่งองค์หลังหนุมานนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับเม็ดแตงนะครับหลวงปู่ทวดนะครับเป็นพิมพ์เตารีดครับขออภัยนะพี่นะพิมพ์เตารีดหลวงปู่ทวดวัดนะครับวัดช้างให้รุ่นนี้ออกในนามวัดคลองคูณปี56นะครับ เตารีดนะพี่นะ เตารีดนะครับวัดคลองคูณปี56หลวงพ่อวันเสกนะครับผมจัดโปรไปเลยนะครับผมมีทั้งหมด5องค์นะครับมีทั้งหมด5องค์ครับเตารีดนะพี่นะมาพร้อมรูปถ่ายหลวงพ่อท่านปลุกเสกบนเครื่องบินนะครับแบบนี้เลยนะครับ5องค์นี้แบ่งให้250 บาทนะครับ5องค์250 บาทนะพี่นะจัดโปรไปเลยนะครับรุ่นสร้างโบสถ์ปี56นะพี่นะ รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับลูกอมนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนะครับออกในนามวัดห้วยน้ำโจรนะครับ วัดห้วยน้ำโจรนะพี่นะรุ่นนี้ครับ วัดห้วยน้ำโจรจังหวัดพิจิตรนะพี่นะเป็นลูกอมนะครับลูกอมนะพี่นะผงพุทธคุณสีขาวนะครับ หลวงพ่อท่านนะครับเมตตาปลุกเสกนะพี่นะแล้วก็หลวงพ่อท่านนะครับรุ่นนี้ครับมีปั๊มยันประจำกายของหลวงพ่อท่านด้วยนะพี่นะ ได้รับทั้งหมด2ลูกครับแบ่งให้นะครับแบ่งให้ชุดละ150 บาทเท่านั้นนะครับลูกอมหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับเมตตามหานิยมดีนักแลนะครับ รายการต่อมาครับมาที่ทีเด็ดเลยนะครับวันนี้ได้นะครับเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับหลวงปู่พิงค์นะครับวัดทรัพย์ชมพู่ครับปี61นะพี่นะสมเด็จนะครับพระเจ้าห้าพระองค์รุ่นนี้ครับหลวงปู่พิงค์ท่านนะครับแกะนะครับแกะบล็อกสายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะแกะบล็อกนะครับปี15นะครับแล้วก็นำมานะครับจัดสร้างเป็นของนะครับปี61แบบนี้ขึ้นมานะพี่นะหลวงปู่พิงค์นะครับองค์นี้เป็นฝังตะกรุดนะครับ5ดอกนะครับ ฝังตะกรุด5ดอกนะครับสร้าง199องค์นะครับสร้างน้อยมากครับรุ่นนี้ครับด้านหลังครับรันเลขกำกับชัดเจนองค์นี้เลข7ด้วยครับเลขหลักเดียวนะพี่นะ นานๆทีจะได้นะครับของแรนะครับแบบนี้ครับเข้ามาแบ่งปันนะครับ องค์นี้นะพี่นะสวยเลยนะครับพระเจ้าห้าพระองค์หลวงปู่พิงค์นะครับ ตะกรุดเงิน5ดอกนะครับแบ่งให้นะครับ600บาทเท่านั้นนะครับแบ่งให้องค์ละ600บาทเท่านั้นนะครับพี่นะ รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับ สมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะครับรุ่นนี้ครับออกปี48นะครับด้านหลังเป็นหลังเตารีดนะพี่นะปี48เนื้อว่านนะครับผมจะมีเนื้อว่านแบบนี้ครับแล้วก็จะมีเนื้อสีดำใบลานนะครับเนื้อสีดำใบลานนะพี่นะแบ่งให้นะครับองค์ละ150บาทนะครับแบ่งให้องค์ละ150บาทเท่านั้นนะครับ ต่อมาเลยนะครับมาที่พระกันผีของหลวงพ่อกวยวัดเดิมบางปี62นะครับเหลือ1องค์สุดท้ายแล้วนะครับพระกันผีพิมพ์นี้นะครับจะมีทั้งหมดนะครับ2นะครับ2แบบครับจะมีพิมพ์นะครับพระกันผีของหลวงพ่อกวยนะครับก็คือองค์นี้เลยนะครับเป็นผงว่านสีเข้มนะครับแล้วก็จะมีพระกันผีของหลวงพ่อวิชัยครับคือพิมพ์เดียวกันนะครับแต่ต่างกันที่เนื้อนะครับเนื้อว่านเขาจะเป็นออกสีน้ำตาลอ่อนนะครับองค์นี้เป็นของหลวงพ่อกวยครับแยกมาจากชุดกรรมการนะครับแบ่งให้องค์ละ200ครับมีรันเลขกำกับชัดเจนด้วยนะครับพี่นะ องค์ละ200เท่านั้นนะครับเหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับกันผีนะพี่นะ ต่อมานะครับมาที่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญจอบนะพี่นะพระผงนะครับจอบพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงพ่อเงินออกวัดท้ายน้ำนะครับรุ่นนะครับรุ่นนะครับหลอมนะพี่นะหลอมทองเหลืองปี 2554 นะครับหลอมรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์จำลองที่วัดท้ายน้ำนะครับปี 54 ครับรุ่นนี้ครับแบ่งให้150 บาทนะครับแบ่งให้150 บาทครับมวลสารเก่าเยอะมากครับรุ่นนี้นะพี่นะมีผสมเกศาเก่าด้วยนะครับสวยเลยนะครับหลวงพ่อเงินท้ายน้ำนะครับต่อมานะครับมาที่หลวงปู่ทวดนะครับ จอบหลวงปู่ทวดครับวัดห้วยมงคลปี 48นะพี่นะเอาไปองค์ละ100นะครับองค์ละ100 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นพระผงจอบพิมพ์เล็กนะครับหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะครับปี 48นะพี่นะ ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการหลวงพ่อ3ครับพุทธศิลาปี 21หลวงพ่อกวยชุตินทโรร่วมปลุกเสกครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อ3ครับพระพุทธศักดิ์สิทธิ์นะพี่นะคู่นะครับวัดโพงามนะพี่นะปี 21แบบนี้นะครับแบ่งให้นะครับ300 บาทนะครับแบ่งให้เหรียญละ300 บาทเท่านั้นนะครับสวยเลยครับเหรียญนี้นะพี่นะ ต่อมานะครับหลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับก็มีนะครับเป็นเหรียญมนต์พระการครับเหรียญนี้นะพี่นะมนต์พระการหลวงปู่จือเนื้อทองแดงนะครับรุ่นนี้ครับใครคิดไม่ดีสะท้อนย้อนกลับนะพี่นะเทพเจ้าแห่งสายน้ำนะครับ รุ่นนี้ครับลันเลขกำกับชัดเจนนะครับด้านหลังเป็นหลังหนุมานนะครับมนต์พระกาฬหลวงปู่จื่อวัดเขาตะเงาะรุ่นนี้ออกปี58นะครับออกปี58ครับสวยเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะครับแบ่งให้นะครับเนื้อทองแดงเหรียญละ400บาทนะครับเนื้อทองแดงเหรียญละ400บาทนะพี่นะแล้วก็เนื้อสัตตะก็มีนะครับเขาจะมาพร้อมจีวรนะพี่นะ องค์นี้นะครับมาพร้อมจีวรเดิมๆให้ด้วยนะครับเหรียญมนต์พระกาฬนะพี่นะ แล้วก็เนื้อสัตตะนะครับมาพร้อมจีวรเหมือนกันนะครับเนื้อสัตตะนะพี่นะองค์นี้ครับ เนื้อสัตตะผิวสวยนะครับเนื้อสัตตะผิวรุ้งนะครับ มนต์พระกาฬหลวงปู่จื่อวัดเขาตะเงาะครับเนื้อสัตตะนี้แบ่งให้500นะครับเนื้อสัตตะแบ่งให้500บาทเท่านั้นนะครับนานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันครับเหรียญมนต์พระกาฬหลวงปู่จื่อครับถือว่าหมุนเวียนได้น้อยแล้วนะครับพี่นะ แล้วก็ต่อมานะครับเหรียญนะครับเหรียญโคตรเศรษฐีนะครับรุ่นนี้ครับโคตรเศรษฐีแบบนี้ครับสวยเลยนะพี่นะรุ่นเศรษฐีนะพี่นะรุ่นนี้นะครับเศรษฐีอมตะนะครับขออภัยนะพี่นะเศรษฐีอมตะนะครับปี58ก็มีครับของหลวงปู่จื่อครับรุ่นนี้ครับเป็นเนื้ออัปปาก้าสอดไส้นะครับเนื้ออัปปาก้าสอดไส้ครับรุ่นนี้ครับ เป็นรายการนิยมเลยนะพี่นะ รายการนิยมเลยนะครับคุณป่องสุพรรณนะครับเป็นผู้สร้างนะครับเศรษฐีอมตะนะครับองค์นี้แบ่งให้ครับ350บาทนะครับเป็นเนื้อสอดไส้กรรมการนะครับ เนื้อสอดไส้กรรมการนะพี่นะ รุ่นนี้รันเลขกำกับชัดเจนนะครับ350บาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่เหรียญหลวงปู่จื่อนะครับวัดเขาตะเงาะเหมือนกันนะครับเป็นรุ่นนะครับเทพประธานพรนะครับเนื้อชนวนนะครับ รายการนี้ครับจองจากวัดมา500นะครับ จองจากวัดมา500แล้วนะครับพี่นะองค์นี้นะครับเหรียญเขาทำสวยนะครับเป็นเหรียญทรงอาร์มนะครับเหรียญทรงอาร์มนะพี่นะ ด้านหลังครับเป็นหลังอักขระยันต์นะครับเทพประธานพรนะครับ รุ่นนี้ฉลองครบ6รอบนะครับหลวงปู่จื่อท่านนะครับ รันเลขกำกับชัดเจนองค์นี้เลข120นะครับแบ่งบูชาให้นะครับ500บาทละกันนะครับเฉลี่ยไปเลยครับเอาไป500บาทเท่านั้นนะครับเหรียญสวยนะพี่นะเนื้อชนวนด้วยนะครับ ต่อมาครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับปี55รุ่นอุดมทรัพย์ของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินอุดมทรัพย์นะพี่นะหลวงพ่อหวั่นท่านนะครับปลุกเสกได้อย่างเข้มขลังครับรุ่นนี้ครับอุดมทรัพย์ปี55มาพร้อมซองเดิมนะครับ แบ่งให้นะครับแบ่งให้นะครับ200บาทนะครับแบ่งให้200บาทเท่านั้นนะครับพี่นะ โอเคครับวันนี้นะครับผมก็มีวัตถุมงคลนะครับเกจิชื่อดังนะครับมาแบ่งปันนะครับประมาณนี้นะครับพี่นะก็เหมือนเดิมนะครับพี่ๆใดสนใจรายการไหนก็สามารถแคปรูปนะครับรายการนั้นๆนะครับส่งมาให้ผมนะครับทางช่องทางไลน์ได้เลยนะครับแล้วก็นะครับพี่ๆใดนะครับชอบรายการไหนสนใจรายการไหนก็สามารถโทรมาติดต่อได้นะครับผมก็จะขึ้นเบอร์โทรในการติดต่อครับไว้ให้ด้านบนคลิปแล้วก็ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ